น้องพลับ จากเจ้าของเพลงคุณครูครับ ขึ้นเป็นเศรษฐี 100 ล้าน คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ เชื่อว่าแฟนเพลงยุค 90 บวก น่าจะรู้กันดีว่าเพลงนี้นั้นเป็นเพลงดังที่แจ้งเกิดศิลปินเด็กอย่างพลับ จุฑาภัทร เหล่าธรรมทัศน์ ในช่วงนั้นเรียกได้ว่าเด็กคนนี้โด่งดังเป็นที่จับตามองของวงการบันเทิงอย่างมาก เนื่องจากด้วยความน่ารักสดใสตามสไตล์เด็ก และมีความสามารถในการร้องเพลง และด้วยการเติบโตตามวัย เส้นทางของอดีตนักร้องเด็กดาวรุ่ง ได้ผันเปลี่ยนมาเดินตามฝันด้านการศึกษา และห่างหายไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ จนเมื่อไม่กี่ปีมานี้ชื่อพลับ จุฑาภัทรได้กลับมาอีกครั้งในหน้าข่าวบันเทิง หลังจากหนุ่มคนนี้โตเป็นหนุ่มหล่อ ที่หากเทียบเค้าโครงเดิมน่าจะยังจำกันได้อยู่ ซึ่งตอนที่หายจากวงการเจ้าตัวก็ได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ จนจบระดับปริญญาโทที่ Stanford University สาขาบริหาร และกลับมาดูแลธุรกิจของครอบครัวที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง โดยปัจจุบันนั้นหนุ่มพลับ จุฑาภัทรขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารรีสอร์ทสุดหรู หลังกลับมาช่วยงานของครอบครัวในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นธุรกิจระดับ 100 ล้าน กับโรงแรมเทวมันทรารีสอร์ทแอนด์สปา ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียลในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งโดยได้แรงบันดาลใจมาจากพระราชวังบางปะอิน พระราชวังมฤคทายวัน และบ้านพิบูลธรรม เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งความรู้ ความสามารถ หน้าตา พลับ จุฑาภัทร เหล่าธรรมทัศน์ เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 มีพี่สาวหนึ่งคนคือพลัม จุฑาทัศน์ หนุ่มคนนี้เคยเป็นตัวแทนไปแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโลกมาแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเคยเรียนที่ Phillips Exeter Academy เป็น boarding school ที่จัดว่าดีแทบจะที่สุดของอเมริกา แน่นอนว่าเข้ายากและแพงมาก โรงเรียนเดียวกับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook ก่อนที่จะไปเรียนต่อที่ Columbia University สาขาคณิตศาสตร์ ในระดับปริญญาตรี และจบปริญญาโทที่ Stanford University สาขาบริหารนั่นเอง